สวัสดีค่ะ ชื่อนางเข็มพรเพ็งจันทร์ กำนันตำบลบึงมะลู อยู่บ้านโนนเปือย หมู่ 10 ตำบลบึงมะลู อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ วันนี้นะคะทาง ดิฉันจะมา แนะนำหรือว่ามาพูดคุยเกี่ยวกับการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ก็คือหมู่บ้านของเรานะคะ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป็นหมู่บ้านที่สร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผัก 10 ชนิดขึ้นไป
นี่คือผักสวนครัวที่เราปลูกไว้นะคะ มีผักมากมายหลายชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริก มะเขือ ข่า ตะไคร้ แล้วก็มะม่วง ใบโหระพา มะกรูด เราอยากกินอะไรเราก็จะเก็บกินในสวนโดยไม่ต้องไปซื้อนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่าย ในช่วงโควิดอย่างนี้ เราไม่ต้องออกไปแล้วก็ไม่อดค่ะ
การดำรงชีวิตก็ต้องพึ่งพาตัวเองได้นะคะ ในครัวเรือนทุกครัวเรือนนะคะ ปลูกผักสวนครัว เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้กินเอง เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ช่วงของโรคโควิด พวกเราจะไม่เดือดร้อนไม่มีผลกระทบ กับการกินนะคะ เพราะว่าที่เราปลูกก็คือเราปลูกกิน แบ่งให้เพื่อนบ้านกินแล้วก็ที่เหลือก็คือขายนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะที่สาธารณะก็คือถนน ของบ้านเราเดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ เรายังมีการสร้างคลังอาหารในหมู่บ้าน โดยที่ ถนนสาธารณะทุกเส้น เราจะมีการปลูกผักในกระถางซึ่งทำจาก ยางรถยนต์รอบหมู่บ้าน
บ้านโนนเปือยของเรามีการคัดแยกขยะเป็น ขยะ แยกออกประเภทขยะออกมานะคะ โดยการที่เรานำขยะที่มีอยู่ในครัวเรือนนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ทั้งด้าน ขยะเปียก ขยะรีไซเคิล แล้วก็ขยะที่เป็นขยะที่ไม่มีการย่อยสลายค่ะ ขยะเปียกเป็นขยะที่ได้ที่เหลือจากการรับประทานของเรานะคะ ก็จะ มีเศษอาหารพวกก้างปลาพวกเศษผัก ต่างๆนะคะ ข้าวที่เหลือจากการรับประทานของเราเราก็จะมาเทใส่ถังนี้นะคะ ซึ่งเป็นถังที่เรา เอามาเจาะรูด้านล่างนะคะ เจาะรูเพื่อให้น้ำเนี่ย ระบายออกไปได้นะคะ แล้วก็พืชของเราก็จะดูดซึมอาหารเข้าไป เป็นอาหารของพืชได้นะคะ แล้วก็จะมีฝาปิดนะคะ ซึ่งการย่อยสลายเศษอาหารนี้นะคะ เราก็จะ ใช้ธรรมชาติช่วย เราก็จะมี EM แล้วก็กากน้ำตาลมาช่วยย่อยด้วยค่ะ ดูขยะเปียกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูขยะรีไซเคิลนะคะ ซึ่งขยะรีไซเคิลเป็นพวกพลาสติกต่างๆ เป็นขวดแก้วนะคะ ที่สามารถขายได้ทำรายได้ให้กับครัวเรือนของเรานะคะ
ก็สิมีปุ๋ยคอกนะคะ มูลงัวมูลควายนะคะ แล้วก็กากน้ำตาล EM รำอ่อนนะคะ แล้วก็น้ำนะคะ น้ำนะคะ
โอ้ยมื้อนี้วิถีของบ้านเฮาเด้อค่ะเพิ่นไปสอนป้ามาว่าหันนะเพิ่นได้ปลาคอใหญ่ ปลาช่อนตัวใหญ่มากค่ะ วันนี้จะทำต้มยำปลา ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ แบบแซ่บๆเลย
บ้านโนนเปือย อยู่ดีกินดี ห่างไกลโควิด